ธรรมะ สวัสดี นะคุณโยม เอาวันนี้พุทธะมาอีกแล้ว <coughs> มาก็เพื่อจะมาบอกว่า <coughs> เหตุการณ์ที่พวกเรากำลังวิตกกัน ใน เรื่องของการที่จะ จะมีการไปเยือนไต้หวัน เราจะทำให้เหตุการณ์นั้นบานปลายในช่วงนี้ พุทธะบอกเอ่อเลยนะว่านี่ยังไม่ใช่ เรื่องที่จะไปน่าวิตกอะไร ไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งสิ้น นะ ทำไมถึงไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งสิ้น แล้วก็ไม่ต้องไปวิตกด้วย ก็เพราะว่าฝ่ายหนึ่งได้ประเมินแล้ว มันไม่คุ้มกับความเสี่ยง ไม่คุ้มกับความเสี่ยง ก็ถึงได้ยุติไม่มีอะไรเกิดขึ้น นะ ความเสียหายมันมีละ นะ ถ้าเกิดว่า คิดจะเอากำลัง เข้าไปเพื่อ จะบังคับให้อีกฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดนั้น ทำตามใจของตนเอง นะ ถ้าหากว่าเป็นฝ่าย ที่ ได้เปรียบ หรือว่ามีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดได้เปรียบอย่างมากในการที่จะ ทำให้เกิดความวุ่นวายความรุนแรง เป็นเหตุ ทำให้เกิดสงครามขึ้น เขาก็จะลงมือ แต่นี่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอกคุณโยม มันไม่คุ้มกับสิ่งที่จะเสีย ประเมินกันวินาที สุดท้ายเลยนะ สุดท้ายก็ตัดสินใจ ไม่มีอะไร ปล่อยมันไป ปล่อยมันผ่านไปก็เท่านั้น <laughs> นะ เราไม่ต้องไปกังวลอะไรหรอกคุณโยม ไม่ต้องไปกังวลว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น คุณโยมก็ ไม่ต้องเครียด ไม่ต้องกังวลนะ พุทธะ ออกมานี่ ก็อยากให้คุณโยมนะ ได้เบาจิตเบาใจ ไม่ต้องไปกังวลกับเขา มันไม่เกิดอะไรขึ้นหรอกนะ ยังไม่ใช่ของจริง <laughs> เจริญพร พุทธะบอกว่ามันยังไม่ใช่ของจริง อืม ก็ไม่ต้องกังวลนะ กังวลไปก็เสียดายเวลาเรา เอาเวลาไปหาความสุขอยู่กับครอบครัวให้มีความสุขดีกว่า ทำกิจกรรมที่มันมีความสุขดีกว่า ไปกังวลกับเรื่องนี้ไม่ถูกละนะ ไม่ต้องไปกังวลมัน เป็นเรื่องเล็กน้อยมากนะ เป็นเรื่องเล็กน้อยมาก แล้วไม่เกิดอะไรขึ้นนะ พูดง่ายๆว่าเป็นการแย่กันไปแย่กันมา <laughs> เองชกข้าก่อนสิ ข้า ข้าถึงจะนั่นชกเอง อ่า นั่นนะ เหมือนกับคนกลัวกันน่ะนะ เองชกก่อนสิ เองชกก่อน <laughs> อะไรประมาณนั้นแหละ นี่มันยังไม่ถึงเวลาหรอกคุณโยม แต่อีกไม่นานน่ะ ที่พุทธะบอกว่า สงครามโลกเฟสสองมันจะมา มันมานะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ใช่นะ แล้วก็ไม่ต้องไปกังวลด้วยนะ ไม่ต้องไปกังวลด้วย อืม เป็นการแย่ แย่กันไปแย่กันมาแล้วนะคุณโยม อืม มนุษย์นี่ชอบสร้างความเดือดร้อนให้กัน ไม่มีใครสร้างความเดือดร้อนให้ใครหรอก มีแต่มนุษย์แล้วแหละสร้างความเดือดร้อนให้กัน ไอ้ ไปเข็นฆ่าเขาได้นึกว่าตัวเองจะชนะ ไม่ใช่นะ อืม มันมีแต่กรรมมาละจะตามสนอง อืม เข็นฆ่าคนนู้นได้ เข็นฆ่าคนนี้ได้แล้วนึกว่าตัวเองจะชนะ ไม่ใช่นะ มีแต่กรรมตามสนองจิตวิญญาณของตน น่ะ ศีลข้อที่หนึ่งของเราพุทธะเลยบอกว่าห้ามฆ่ามนุษย์ ไม่ว่ากรณีไหนก็แล้วแต่ละ ห้ามฆ่ามนุษย์ อืม แต่ถ้าเขายืนยันแย่กันไปแย่กันมาเพื่อให้อีกฝ่ายหนึ่งลงมืออะไรอย่างนี้ มันก็เป็นเวรกรรมของเขาหรอกคุณโยมไปดูเถอะนะ กรรมเก่าทั้งนั้นทำกรรมกันมาร่วมกรรมกันมา มนุษย์สร้างสงครามกันมาตั้งแต่ยุคไหนยุคไรแล้วกรรมมันยังไม่หมดต่อกัน มันก็ต้องสร้างกันไปอย่างนี้แหละ หาจบหาสิ้นไม่ จนกว่า จะเข้าใจธรรมะของเหล่าพุทธะนั่นแหละ ถ้าเข้าใจธรรมะของเราพุทธะเมื่อไร สงครามมันก็ยุติแล้วก็เกิดความสันติเกิดความสงบ ภายในจิตในใจ แต่คราวนี้นี่ ในระหว่างที่เราก็ใช้ชีวิตร่วมกับ พวกนี้ด้วยนะ พวก จะว่าบ้าก็บ้าไม่รู้จะบ้ากันไปถึงไหน คนเรามีอาหารกินมีบ้านอยู่อาศัย มียารักษาโรค ถ้าพอใจกันตรงนั้นมันก็จบไม่ต้องไปสนใจความ อยากเป็นใหญ่อยากเป็นเจ้าโลก อยากยิ่งใหญ่เหนือใครในโลก ไม่ต้องไปสนใจอย่างนั้นมันก็อยู่เป็นสุขหรอกคุณโยม ไอ้ที่อยู่ไม่เป็นสุขก็เพราะว่าอยากเป็นใหญ่ในโลก อยากเป็นเจ้าโลก มันไม่มีความสุขละ มันมีแต่เวรแต่กรรมไปทำเวรกรรมกับคนอื่นเขาก็ตามมาอาฆาตพยาบาทจองเวรจองกรรมกันหามีที่สุดไม่ พวกท่านทั้งหลายที่ได้ฟังธรรมะของพุทธะโชคดีนักหนา เจริญจิตตภาวนาให้ใจเราสงบ แล้วก็ฟังพุทธะไว้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น <laughs> นะไม่มีอะไรเกิดขึ้น ถ้าท่านได้หลงไปเครียดกับ วันนี้วันพรุ่งนี้นะ อืมเสียดายเวลาทำอย่างอื่น ไปสร้างความสุขให้กับครอบครัว ไปเจริญจิตตภาวนาถ้าเป็นนักบวชก็ไปนั่งเจริญจิตตภาวนาให้จิตเราหลุดพ้นจากกิเลสตัณหาอุปาทาน นี่ยังดีกว่า ไม่ต้องไปกังวลกับพวกนี้นะ เอ่อยังไม่ถึงเวลาพุทธะบอกว่ายังไม่ถึงเวลาหรอก เวลามันมีมันจะมาถึงมันมีอยู่แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาของมัน ถ้าทำใจของเราอยู่อย่างนี้แหละเจริญจิตตภาวนาสร้างบุญสร้างกุศลไว้ อยู่กับครอบครัวก็สร้างความสุขให้กับครอบครัวไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับ เรื่องที่มันไม่เป็นเรื่องในวัน วันนี้วันพรุ่งนี้อะไรที่ว่ากันนะนะที่ เรื่องของไต้หวันจะไปเยือนไต้หวันอย่างงู้นอย่างนี้อะไรกันเนี่ย ไม่ต้องไปวุ่นวายกับเขาละปล่อยเขาไปดูเป็นละครดูเป็นละคร แต่ที่สำคัญก็คือเราเป็นเหล่าพุทธานี่ต้องเจริญจิตตภาวนาแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลให้พวกนี้เขาเยอะๆให้เขายุติสงครามกันเร็วๆมันจะได้เกิดสันติสุขกับโลกใบนี้แค่นั้นแหละเราทำแค่นี้พุทธมานี่ก็มาบอกให้คุณโยมสบายใจได้ว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น เท่านั้นเองนะตอนนี้ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเท่านั้นเองคุณโยมจะได้สบายใจนอนหลับนะวันนี้จะได้นอนหลับไม่ต้องกังวลอะไรกับเขา อ่ะมาบอกเท่านี้แหละ ก็ขอให้ท่านที่ได้เข้ามาสดับรับฟังพระธรรมเทศนาของพุทธะ จงมีแต่ความสุขสงบอยู่ในจิตใจนอนหลับฝันดีด้วยกันทุกท่าน ทุกผู้ทุกคนทุกนามเทินเจริญพรสาธุสาธุสาธุ